เมื่อเราพูดถึงคำว่าบุญ หลายคนอาจนึกถึงการใส่บาตรตอนเช้า การทำสังฆทาน หรือการถวายสิ่งของแด่พระสงฆ์ แต่แท้จริงแล้วบุญมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก บุญไม่ใช่เพียงสิ่งของที่เรามอบให้ หากแต่คือพลังงานแห่งความดีที่สะสมไว้ในใจ เป็นสิ่งที่ยกระดับจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้น และเป็นดั่งแสงสว่างที่คอยนำทางชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่า บุญคือเครื่องนำสุข บุญคือร่มเงา บุญคือเสบียงที่แท้จริงที่ติดตามเราไปได้ทุกที่ แม้ทรัพย์สินเงินทองจะสูญหายไป แม้ชื่อเสียงตำแหน่งจะไม่จีรัง แต่บุญที่เราทำด้วยใจบริสุทธิ์ จะคงอยู่กับเราไปทุกภพทุกชาติ หลายคนอาจสงสัยว่า ทำไมบางครั้งทำบุญแล้ว ไม่เห็นผลทันตา ทำไมทำบุญแล้วชีวิตยังมีทุกข์ ยังมีปัญหา ยังเจออุปสรรค คำตอบก็คือ การทำบุญไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะง่ายดายไปเสียทั้งหมด แต่บุญจะค่อยๆทำหน้าที่ของมัน เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ค่อยๆแตกหน่อ ค่อยๆเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ บุญทำหน้าที่หนุนส่ง เกื้อกูล และปกป้องเราอย่างเงียบๆ หากเรามองชีวิตให้ลึกซึ้ง เราจะเห็นว่าทุกสิ่งล้วนดำเนินไปตามกฎแห่งกรรม เมื่อเราทำกรรมดี ผลดีจะตามมา เมื่อเราทำกรรมไม่ดี ผลไม่ดีก็ย่อมย้อนกลับคืนมา บุญก็เช่นเดียวกัน บุญเป็นการสร้างเหตุที่ดี เมื่อถึงเวลาก็จะส่งผลดีตอบแทนเรา พระพุทธองค์จึงสอนว่าการทำบุญต้องทำด้วยปัญญา ต้องทำด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ทำไปเพียงเพื่อหวังผลลัพธ์ภายนอก ไม่ใช่ทำบุญเพียงเพื่ออยากได้โชคลาภหรือความร่ำรวย เพราะถ้าใจเรายังยึดติดอยู่กับความหวัง บุญที่ทำก็อาจไม่เต็มเปี่ยม สิ่งสำคัญคือการทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ด้วยใจที่เปี่ยมเมตตา และด้วยความเข้าใจว่าบุญแท้จริงคือการฝึกใจให้สูงขึ้น บุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปแสวงหาที่ไหนไกล บุญเกิดขึ้นได้ในทุกลมหายใจ เกิดขึ้นได้ในทุกการกระทำเล็กๆน้อยๆของเรา แค่เพียงเรามีเมตตา แค่เพียงเรามีความกรุณา หรือแม้แต่เพียงการมีใจที่อยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ สิ่งเหล่านี้ก็ล้วนเป็นบุญ บุญคือพลังงานที่ทำให้ใจเราเบาขึ้น บุญคือสิ่งที่ทำให้ความทุกข์บรรเทาลง บุญคือสะพานที่เชื่อมเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง และที่สำคัญ บุญคือครูที่สอนให้เราเห็นว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงได้ แม้ใจที่เศร้าหมองก็สามารถสว่างขึ้นได้ด้วยการทำบุญอย่างเข้าใจ ดังนั้น อย่าคิดว่าการทำบุญเป็นเรื่องเล็กน้อย อย่าคิดว่าการทำบุญเป็นสิ่งที่หายไปเปล่า เพราะบุญทุกหยด ทุกเสี้ยววินาทีที่เกิดขึ้นในใจเรา ย่อมเป็นพลังที่สั่งสม และรอวันงอกงาม หลายคนอาจเข้าใจว่าบุญคือการทำทานเพียงอย่างเดียว แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า บุญมีหลายทาง พระองค์ตรัสถึงบุญกิริยวัตถุสิบ หรือเหตุแห่งการเกิดบุญสิบประการ ซึ่งไม่ใช่เพียงการถวายทานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการรักษาศีล การภาวนา การอุทิศส่วนกุศล การแผ่เมตตา การฟังธรรม การสอนธรรม การอนุโมทนาบุญ การอ่อนน้อมถ่อมตน และการทำความเห็นให้ตรง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทางแห่งบุญ ที่สามารถทำได้ในทุกๆวัน ดังนั้น ถ้าเราเข้าใจให้ถูกต้อง เราจะเห็นว่าบุญอยู่รอบตัวเรา บุญไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในวัดหรือในพิธีกรรม บุญเกิดขึ้นได้แม้เพียงเรามีใจอ่อนโยนต่อผู้อื่น แม้เพียงเราละความโกรธ แม้เพียงเราให้อภัยกับคนที่เคยทำร้ายเรา นั่นก็เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นบุญที่เปลี่ยนใจเราให้สูงขึ้น การทำบุญจึงไม่เสียเปล่า เพราะแท้จริงแล้ว บุญคือการฝึกใจ บุญคือการสร้างคุณสมบัติใหม่ให้เกิดขึ้นในจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่เราทำบุญ ใจเราจะอ่อนโยนขึ้น ใจเราจะสงบขึ้น ใจเราจะเบิกบานขึ้น แม้ว่าเราจะยังไม่เห็นผลภายนอกชัดเจน แต่ภายในใจเรากำลังได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างต่อเนื่อง ลองนึกถึงเวลาเราทำบุญด้วยใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธา ความสุขจะเกิดขึ้นในขณะนั้นเอง ความเบิกบานจะเกิดขึ้นในทันที นี่แหละคือผลแห่งบุญที่ไม่ต้องรอชาติหน้า แต่สัมผัสได้ในปัจจุบันขณะ และหากเราทำบุญบ่อยๆ ใจเราก็จะคุ้นชินกับความสงบ ความอ่อนโยน และความเมตตา จนกลายเป็นนิสัยติดตัว พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญไม่เคยหายไปไหน บุญไม่เคยสูญเปล่า บุญเปรียบเหมือนเงาที่ตามติดตัวเรา ไปที่ใดก็อยู่กับเรา แม้ไม่มีใครเห็น แต่บุญจะคอยค้ำจุนและปกป้องเราอย่างเงียบๆ ยามที่เราพบปัญหา บุญจะเป็นเหมือนเกราะกำบัง ยามที่เราพบความสุข บุญก็จะเป็นเหมือนแรงหนุนที่ทำให้ความสุขนั้นมั่นคงยิ่งขึ้น หากเรามองให้ลึกลงไป เราจะเข้าใจว่าการทำบุญไม่ใช่เพียงเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งต่อความดีไปยังผู้อื่น บุญคือการสร้างความสว่างที่ไม่เพียงอยู่ในใจเรา แต่ยังแผ่ขยายไปสู่โลกภายนอก เมื่อใจเราเป็นบุญ การกระทำของเราก็เป็นบุญ คำพูดของเราก็เป็นบุญ และสิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อผู้คนรอบข้างอย่างไม่มีที่สิ้นสุด การเข้าใจบุญตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงไม่ใช่เพียงการเข้าใจว่าทำบุญแล้ว จะได้ผลตอบแทนอะไร แต่คือการเข้าใจว่าทุกบุญที่ทำคือการยกระดับจิตใจของเรา เป็นการเดินเข้าใกล้ความหลุดพ้นทีละก้าว แม้จะช้าแต่มั่นคง หลายคนอาจมีคำถามในใจว่า ทำไมบางครั้งเราเห็นคนที่ทำบุญมาก ใส่บาตรทุกเช้า ร่วมทำทานทุกครั้ง ไปวัดอยู่เสมอ แต่ชีวิตกลับยังไม่ราบรื่น ยังคงมีปัญหา ยังคงประสบกับความทุกข์ สิ่งนี้ไม่ใช่เพราะบุญไม่มีผล และไม่ใช่เพราะบุญหายไปไหน แต่เป็นเพราะผลของกรรมเก่าที่เคยทำไว้ ยังคงส่งผลอยู่ในปัจจุบัน พระพุทธองค์ทรงสอนว่าชีวิตของเราถูกกำหนดด้วยทั้งบุญและบาป ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี ทุกการกระทำที่เคยผ่านมา ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติปางก่อน ล้วนมีพลังที่รอส่งผล เมื่อถึงเวลาเหมาะสม ผลกรรมนั้นก็จะปรากฏขึ้น ดังนั้น แม้เราจะทำบุญมากในปัจจุบัน แต่หากผลกรรมเก่าที่ยังไม่หมดอายุกำลังส่งผล เราก็ยังคงต้องเผชิญกับทุกข์และอุปสรรค แต่บุญที่เราทำในปัจจุบัน จะคอยบรรเทาผลกรรมไม่ดีให้เบาบางลง จะคอยเป็นแรงหนุนให้ใจเรามีที่พึ่ง ให้เรามีกำลังใจเดินต่อ และที่สำคัญ บุญจะคอยรอส่งผลในเวลาที่เหมาะสม เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่งอกขึ้นเมื่อถึงฤดูกาลอันควร เพราะฉะนั้น การที่บางคนทำบุญมาก แต่ยังมีทุกข์ ไม่ได้หมายความว่าบุญสูญเปล่า ตรงกันข้าม บุญกำลังทำงานอยู่ในใจของเขา กำลังช่วยให้เขาผ่านความทุกข์นั้นไปด้วยจิตใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม และเมื่อผลกรรมเก่าค่อยๆหมดไป บุญที่สะสมมาก็จะฉายแสงออกมา ทำให้ชีวิตเบิกบานยิ่งกว่าเดิม พระพุทธองค์เคยเปรียบเทียบไว้ว่า ถ้าเรานำเกลือหนึ่งกำมือใส่ ลงไปในแก้วน้ำ น้ำในแก้วก็จะเค็มจนดื่มไม่ได้ แต่นำเกลือกำมือเดียวกันใส่ลงไปในแม่น้ำ น้ำทั้งแม่น้ำก็ยังคงใสสะอาด สามารถดื่มได้ ผลกรรมไม่ดีที่เราทำก็เปรียบเสมือนเกลือ หากบุญเราน้อย ใจก็เล็กเหมือนแก้วน้ำ ย่อมทนรับรสเค็มของเกลือไม่ไหว แต่ถ้าเราสร้างบุญมาก ใจก็จะกว้างขวางเหมือนแม่น้ำ แม้จะมีกรรมไม่ดีแทรกมา ใจก็ยังคงใสสงบได้ นี่คือความหมายที่แท้จริงของการทำบุญ บุญทำให้ใจเราใหญ่ขึ้น บุญทำให้เรามีพื้นที่กว้างขึ้น ที่จะรองรับทั้งสุขและทุกข์ โดยไม่หวั่นไหว และในที่สุด บุญจะทำให้เราค่อยๆก้าวพ้นจากวังวนแห่งกรรม ไปสู่ความสงบเย็นแท้จริง ถ้าเราต้องการให้การทำบุญส่งผลจริง ไม่ใช่เพียงทำแล้วหายไป สิ่งสำคัญคือการทำบุญด้วยความเข้าใจ และทำบุญด้วยใจที่ถูกต้อง เพราะใจคือหลักฐานของบุญทุกประการ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเจตนาเป็นตัวกรรม หมายความว่า สิ่งที่กำหนดคุณภาพของบุญก็คือเจตนาที่เรามี ถ้าเราทำบุญด้วยใจหวังผลตอบแทน บุญนั้นก็จะมีพลังเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเราทำบุญด้วยใจที่เมตตา ด้วยความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ หรือเพื่อสืบต่อพระธรรมคำสอนให้ยาวนาน บุญนั้นก็จะกว้างใหญ่และส่งผลยาวไกล ดังนั้น การทำบุญให้ได้ผลจริง จึงไม่ใช่เพียงการทำให้ครบพิธีกรรม แต่ต้องทำด้วยสติและปัญญา ต้องรู้ว่าเรากำลังทำสิ่งใด เพื่ออะไร และทำด้วยใจที่อ่อนโยนไม่เร่งร้อน การทำบุญที่แท้จริงยังไม่ใช่แค่การให้สิ่งของ แต่รวมถึงการให้รอยยิ้ม การให้กำลังใจ การให้ความรู้ หรือแม้แต่การให้ความสงบแก่คนรอบข้าง การรักษาศีลก็เป็นบุญ เพราะศีลทำให้ใจเราสะอาด ทำให้การอยู่ร่วมกับผู้อื่น เป็นไปอย่างร่มเย็น การภาวนาก็เป็นบุญ เพราะภาวนาคือการชำระใจให้ใสสะอาด ทำให้เราเข้าใจตนเองมากขึ้น เมื่อเราทำบุญด้วยใจที่ถูกต้อง เราจะเห็นผลในชีวิตประจำวันอย่างชัดเจน ใจเราจะสงบง่ายขึ้น ความโกรธจะลดลง ความโลภจะเบาบาง และความเมตตาจะเพิ่มมากขึ้น คนรอบตัวเราก็จะสัมผัสได้ถึงพลังแห่งบุญที่แผ่ออกมา เหมือนแสงสว่างที่ทำให้ผู้คนอบอุ่นใจ และที่สำคัญ บุญที่ทำด้วยใจเข้าใจ จะไม่เพียงส่งผลให้เราได้สิ่งดีๆในอนาคต แต่จะทำให้เรารู้จักคุณค่าของปัจจุบัน ทำให้เราเห็นความสุขในสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว ทำให้เราไม่หลงไปกับความทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง และสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบัน นั่นแหละคือความหมายแท้จริงของการสร้างเสบียงบุญ บุญจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว บุญไม่ใช่เรื่องของคนแก่หรือคนเข้าวัดเท่านั้น บุญคือเรื่องของทุกคน บุญคือการฝึกใจให้ดีขึ้นในทุกวัน และบุญคือสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเรา ให้ค่อยๆก้าวสู่ความสงบ ความสุข และความเข้าใจที่ลึกซึ้งในธรรม บุญที่แท้จริงไม่ได้หยุดอยู่แค่การให้สิ่งของ หรือการทำพิธีกรรม แต่บุญแท้คือการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น ให้สะอาดขึ้น และให้ใกล้ธรรมมากขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่า การทำบุญไม่ใช่เพียงเพื่อสร้างเสบียงในภพหน้า แต่คือการขัดเกลาจิตในปัจจุบันนี้ ทุกครั้งที่เราทำบุญ ใจเราจะเปลี่ยนไป ความตระหนี่จะเบาบางลง ความโกรธจะถูกแทนที่ด้วยเมตตา ความฟุ้งซ่านจะถูกกล่อมให้สงบลง สิ่งเหล่านี้คือการพัฒนาจิต และนั่นคือบุญที่แท้จริง เพราะแท้จริงแล้ว บุญไม่ใช่สิ่งที่อยู่นอกตัวเรา บุญเกิดขึ้นที่ใจ บุญคือการฝึกใจให้รู้จักวาง รู้จักให้อภัย รู้จักเมตตา รู้จักเห็นความจริงของชีวิต เมื่อใจสูงขึ้น บุญก็สูงขึ้น เมื่อใจเรามีคุณภาพดี ผลของบุญก็จะปรากฏชัดในชีวิตเรา เราจะเห็นว่าคนที่เข้าใจบุญอย่างแท้จริง มักจะมีแววตาที่อ่อนโยน มีคำพูดที่อบอุ่น มีการกระทำที่อ่อนน้อม นั่นเพราะบุญที่สะสมในใจ ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาไปทีละน้อย จนกลายเป็นความงดงามทั้งภายในและภายนอก การพัฒนาจิตใจด้วยบุญ จึงไม่ใช่เพียงการสะสมแต้มบุญเหมือนเก็บของมีค่า แต่คือการทำให้ใจเรามีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเราจะเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก ไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติ ไม่ได้อยู่ที่ชื่อเสียง แต่ความสุขอยู่ที่ใจที่สะอาดและสงบ ใจที่ไม่ถูกกิเลสครอบงำ ใจที่เบิกบานเพราะได้ใกล้ธรรม เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ การทำบุญจะไม่ใช่ภาระ ไม่ใช่สิ่งที่ทำเพราะหวังผล แต่จะกลายเป็นวิถีชีวิต เป็นการหายใจที่มีความหมาย ทุกการให้ ทุกการยิ้ม ทุกความกรุณา จะกลายเป็นบุญที่หล่อเลี้ยงใจเราและโลกใบนี้ไปพร้อมกัน นี่เองคือหัวใจของคำสอนพระพุทธเจ้าที่ชี้ว่าบุญไม่เสียเปล่า เพราะบุญแท้จริงคือสิ่งที่หล่อหลอมใจเราให้สูงขึ้น และเป็นแสงนำทางให้เราเดินออกจากความมืดมนของวัฏสงสาร บุญกับปัญญาเปรียบเสมือนปีกสองข้างของนก ถ้ามีเพียงปีกเดียว นกก็ไม่อาจโบยบินได้ ในทำนองเดียวกัน หากเราสร้างบุญแต่เพียงอย่างเดียว โดยไม่มีปัญญากำกับ บุญนั้นก็อาจไม่สามารถพาเราหลุดพ้นจากทุกข์ได้อย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญที่ทำด้วยปัญญา จะเป็นบุญที่มีพลังยิ่งใหญ่ เพราะปัญญาทำให้เราเห็นความจริงตามธรรม เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตนของสรรพสิ่ง เมื่อเราทำบุญด้วยความเข้าใจเช่นนี้ ใจเราจะไม่ผูกพันกับบุญด้วยความโลภ ไม่หวังผลตอบแทน แต่จะทำด้วยความบริสุทธิ์ ทำเพราะเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นธรรม แต่หากทำบุญโดยขาดปัญญา ใจก็อาจยังเต็มไปด้วยความยึดติด บางคนทำบุญเพื่อโอ้อวด เพื่อหวังชื่อเสียง หรือแม้แต่เพื่อแลกเปลี่ยนกับโชคลาภ แม้จะได้บุญบ้าง แต่บุญนั้นก็ไม่เต็มเปี่ยม เพราะเจตนาไม่ได้บริสุทธิ์ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์ ย่อมไม่เติบโตดามเท่าที่ควร ดังนั้น บุญและปัญญาจึงต้องไปด้วยกัน บุญเปรียบเสมือนแสงที่ส่องทาง ส่วนปัญญาเปรียบเสมือนดวงตาที่มองเห็นเส้นทางนั้น ถ้ามีแสงแต่ไม่มีตา ก็ไม่เห็นหนทาง ถ้ามีตาแต่ไม่มีแสง ก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน แต่เมื่อบุญกับปัญญามาพร้อมกัน ใจก็จะเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ไม่หลงทาง ไม่หลงติด การพัฒนาจิตให้สูงขึ้น จึงต้องไม่เพียงแต่สร้างบุญ แต่ต้องใช้ปัญญาพิจารณาไปพร้อมกัน ทุกครั้งที่ทำบุญ ให้เราถามใจว่า เราทำเพื่ออะไร เราได้ฝึกอะไรในใจเราบ้าง เราได้ลดความโลภ ความโกรธ ความหลงลงหรือไม่ ถ้าบุญนั้นทำให้กิเลสเบาบางลง นั่นคือบุญที่มีปัญญากำกับ และบุญเช่นนี้จะเป็นเสบียงอันแท้จริง ที่ไม่สูญหายไปแม้กาลเวลาผ่านนานเท่าใด เพราะบุญไม่ใช่เพียงการสร้างเหตุแห่งความสุข แต่บุญคือการพาใจเราเข้าใกล้ความจริง และปัญญาคือสิ่งที่จะทำให้เรารู้จักใช้บุญ ไม่ให้ติดอยู่เพียงเปลือกนอก แต่เข้าถึงแก่นแท้ของธรรม หลายคนมักเข้าใจว่าบุญที่เราทำไปนั้น จะส่งผลในชาติหน้า หรือรอให้ตายไปก่อนถึงจะเห็นผล แต่ในความเป็นจริง บุญไม่ใช่สิ่งไกลตัวเช่นนั้นเลย บุญคือสิ่งที่สัมผัสได้ในปัจจุบัน เป็นพลังที่ทำงานอยู่ณขณะนี้ เวลาที่เราให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์ ความสุขจะเกิดขึ้นทันที ความอิ่มเอมจะปรากฏขึ้นในขณะเดียวกัน ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า เวลาที่เรารักษาศีล ใจเราก็สงบเย็นทันที ไม่มีความกังวลว่าเราจะไปทำร้ายใคร หรือจะถูกใครกล่าวโทษ นี่ก็คือผลแห่งบุญที่เกิดขึ้นตรงหน้า แม้กระทั่งเวลาที่เราภาวนา หรือแผ่เมตตาออกไป เราจะรู้สึกได้ว่าใจเรานุ่มนวลขึ้น ความโกรธที่เคยหนักก็เบาลง ความทุกข์ที่เคยกดดันก็คลายตัวออก สิ่งนี้เองคือบุญที่กำลังทำงานอยู่ในปัจจุบัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผลแห่งบุญมีทั้งปัจจุบันและอนาคต ผลในปัจจุบันคือความสุขทางใจ ความสงบ ความเบิกบาน ส่วนผลในอนาคตคือการเกื้อกูลให้ชีวิตดำเนินไปในทางที่ดี ได้พบเจอสิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุน ได้พบผู้คนที่พร้อมช่วยเหลือ และได้โอกาสเรียนรู้ธรรมต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำบุญ เรากำลังเก็บเกี่ยว ผลแห่งบุญอยู่แล้ว ในขณะนั้น และในขณะเดียวกัน เราก็ได้หว่านเมล็ดพันธุ์ของความดีไว้เพื่อวันข้างหน้า มันจึงไม่ใช่การเสียเปล่าเลย แต่เป็นการได้ประโยชน์ทั้งสองทาง ทั้งปัจจุบันที่ใจเรามีความสุข และอนาคตที่เราจะได้รับแรงหนุนแห่งบุญต่อไป ถ้าเรามีสายตาแห่งปัญญามองให้ลึกซึ้ง เราจะเห็นว่าการทำบุญทุกครั้งคือโอกาสทองของชีวิต เป็นโอกาสในการฝึกใจให้เป็นบุญ และในขณะเดียวกัน เราก็กำลังได้ลิ้มรสแห่งบุญในปัจจุบัน โดยไม่ต้องรอเวลา ในยามที่ชีวิตเผชิญกับความทุกข์ เผชิญกับปัญหา หรือเผชิญกับสิ่งที่เราไม่อาจควบคุมได้ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยค้ำจุนใจเรา ก็คือบุญที่เราได้ทำเอาไว้ บุญเป็นเสมือนเกราะที่มองไม่เห็น แต่คอยคุ้มครองและโอบอุ้มจิตใจเราให้ไม่จมลงไปกับความทุกข์ บางครั้งเราจะเห็นว่าคนสองคนเจอปัญหาเดียวกัน แต่ใจกลับรับไม่เหมือนกัน คนหนึ่งเจ็บปวดแทบล้มทั้งยืน แต่อีกคนกลับมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นสู้ต่อ ความแตกต่างนี้ ส่วนหนึ่งมาจากกำลังบุญที่สะสมไว้ บุญทำให้ใจแข็งแรงขึ้น บุญทำให้ใจมีที่พึ่ง และบุญทำให้ใจมีพลังที่จะไม่ยอมแพ้ต่อทุกข์ ดังนั้น บุญจึงไม่ใช่เพียงเครื่องประดับชีวิตในยามสุข แต่ยังเป็นเกราะป้องกันในยามทุกข์ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีรากอย่างลึก ต่อให้พายุพัดแรงเพียงใด ก็ไม่อาจโค่นลงได้ง่ายๆ และเมื่อเรามีบุญ เราก็ย่อมมีที่พึ่งภายใน บุญจะคอยเตือนใจเรา ว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ทุกข์ก็ไม่ถาวร เหมือนเมฆที่ผ่านฟ้า วันหนึ่งก็ต้องสลายไป บุญทำให้ใจเราเห็นความจริงเช่นนี้ และใจที่เห็นความจริง คือใจที่เป็นอิสระ การทำบุญจึงไม่เสียเปล่าเลย เพราะบุญไม่เพียงเกื้อกูลอนาคต แต่ยังเปลี่ยนใจเราในปัจจุบัน บุญไม่เพียงเป็นเสบียงของชีวิต แต่ยังเป็นครูผู้สอนให้เราเรียนรู้ความจริง บุญไม่เพียงเป็นพลังแห่งความสุข แต่ยังเป็นเกราะป้องกันในยามทุกข์ เมื่อเราเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะเห็นว่าบุญแท้จริงคือการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น คือการลดกิเลสทีละเล็กทีละน้อย และคือการเดินเข้าใกล้ความสงบเย็นที่แท้จริง เพราะฉะนั้น ทุกบุญที่เราทำ ไม่ว่ามากหรือน้อย ล้วนมีค่า ล้วนไม่สูญหายไป และล้วนเป็นแสงสว่างที่คอยนำทางชีวิตเรา ให้ค่อยๆก้าวไปสู่ความสุขอันแท้จริงตามรอยพระพุทธองค์ ขอให้ทุกท่านที่ฟังธรรมะนี้ ได้มีความสุขกาย ความสุขใจ ขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่ได้ทำมา เป็นพลังเกื้อหนุนชีวิต ให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง และก้าวไปสู่ความสงบเย็นอันแท้จริง หากเนื้อหานี้ทำให้ใจของท่านเบิกบาน หรือทำให้เห็นทางเดินชีวิตที่ชัดเจนขึ้น ขอเชิญชวนกดติดตาม เพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆที่จะคอยหล่อเลี้ยงหัวใจ และเป็นแสงนำทางให้ชีวิตของท่านต่อไป